เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งดีๆของคนมังกรในปีนี้ อันดับที่ 1 กิจการใหม่ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ จะเป็นช่วงที่มีดวงดาวโคจรลอยสัมพันธ์ดีๆกับคนมังกรนะคะ อย่างในรูปดวงตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าคุณมีดาวคู่มิตร 63 โคจรกุมลัคนา แถมดาวประจำตัวดาวเสาร์ค่ะ ก็โคจรนำหน้าลัคนา ได้ดาวคู่ธาตุไฟและได้ดาวคู่สมโพธิและในช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะย้ายในวันที่ 30 เมษายนนะคะ อยู่ในช่องของคำว่าพันธุร่วมกันกับดาวเกตก็ถือว่าดาวพฤหัสของเดิมเนี่ยนะคะ ก็ส่งอิทธิพลค่อนข้างดี แถมดีมากๆในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามีดาวพระเกตค่ะมาคอยเร่งคุณสมบัติของดาวพฤหัสก็คือตัวช่วยในเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันลอยโคจรอยู่ในช่องของคำว่าพันธุ ซึ่งแปลว่าอสังหาริมทรัพย์กิจการหรือเรื่องที่เกี่ยวกันกับครอบครัว ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะส่งอิทธิพลมากๆเลยค่ะสำหรับคนมังกร เนื่องจากถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะของดาวพฤหัสที่จะทำมุมทำองศาหรือประทานสิ่งดีๆให้กับช่องของคำว่าพันธุของเราอะค่ะ ก่อนที่ท่านจะโคจรย้ายออกมาในภพปุตตะต่อไปนะ ซึ่งดาวพฤหัสอะค่ะตอนนี้ก็โคจรเป็นปกติแล้วก็คือเดินหน้านะคะ ในช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรถอยหลังมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยให้คุณค่ะ แต่ว่าช่วงต้นปีตั้งแต่มกราโดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มที่นะคะ แถมดาวพฤหัสดวงนี้ยังได้ปทุมเกณฑ์องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะก็ถือว่ากว่าดาวพฤหัสจะโคจรมาอยู่จุดนี้นะคะใช้เวลาถึง 12 ปี และก่อนที่ท่านจะออกจากบ้าน ก็คือออกจากคำว่าพันธุเนี่ยก็จะให้อิทธิพลหรือส่งกำลังแรงๆนะแถมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะยิ่งส่งอิทธิพลดีขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าดวงดาวที่โคจรสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะก็เป็นกลุ่มดาวที่เอื้อหรือเป็นกลุ่มดาวที่ดีต่อกันนั่นเอง การที่ดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์หรืออยู่ในช่องของคำว่าพันธุนะคะ ท่านก็จะให้อิทธิพลกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถหรือเรื่องสิ่งดีๆอะไรบางอย่างในครอบครัวของเรา จริงๆหลายๆท่านน่ะชาวราศีมังกรนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้ซื้อบ้านนะคะ ได้กิจการอะไรใหม่ๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะคะ หรือต้องการจะได้เพิ่มนะ ก็มองว่าช่วงนี้มันเป็นโอกาสแบบเหมือนโค้งสุดท้ายอะค่ะ ที่ดาวจะส่งอิทธิพลก่อนที่ท่านจะอำลาจากคำว่าพันธุไปนะ แล้วอีก 12 ปีกว่าท่านจะโคจรกลับมาตรงนี้ คนมังกรที่ยังไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องการนะคะอยากให้คุณรีบเลยนะสมมติว่าปีที่แล้วอาจจะยื่นกู้ไม่ได้นะคะก็ให้ยื่นใหม่ในช่วงเวลานี้หรือปีที่แล้วรู้สึกว่ามันยังแบบมีอุปสรรคมีปัญหาอาจจะเป็นไปได้ว่าดาวเสาร์ทับลัคนาของคุณอยู่นะคะก็ให้ลองมาทำใหม่ในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์และจะเห็นได้เลยนะคะว่าดวงดาวอะค่ะโคจรลอยติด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 กันอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบรูปดวงจันทร์นะคะและมีตัวลัคนาของเรานะคะอยู่เบื้องหลังอันนี้ก็เรียกเป็นหลักโหราศาสตร์ได้อีกนะคะว่าลัคนาขับพลคือเราขับดวงดาวต่างๆนะคะแล้วหัวขบวนของดวงดาวจะอยู่ที่เลข0นะคะหรือดาวมฤตยูนั่นเองดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหลายๆท่านน่ะมีโอกาสเข้าไปสัมพันธ์กับบุคคลในลักษณะของดาวมฤตยูมฤตยูคือความยิ่งใหญ่ค่ะเพราะว่าท่านโคจรอยู่ในหนึ่งช่องราศีใช้เวลาถึง7ปีไม่มีดาวดวงไหนใหญ่กว่ามฤตยูหรือความตายหรือความยิ่งใหญ่นี้แล้วเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสนะคะได้ไปสัมพันธ์กับคนยิ่งใหญ่อาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่เลยนะคะที่แบบอาจจะมาเป็น partner กับเราในช่วงเวลานี้เซ็นสัญญาตกลงแล้วมีเกณฑ์การขยายกิจการหรือซื้อกิจการหรือแบบ partner ร่วมทุนกันอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคุณเข้าไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูคือคนป่วยคนแก่ที่เราดูแลอย่างบางคนนะคะทำกิจการครอบครัวใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นช่วงที่พ่อแม่นะคะกำลังจะวางมือนะคะแล้วก็เห็นว่าเราอ่ะแบบมีศักยภาพมากๆเลยนะแบบขยันทำงานอดทนบึกบึนนะแล้วก็มองว่าเหมือนเดือนนี้มันจะเป็นช่วงโอกาสดีๆที่ท่านก็อาจจะให้ของขวัญนะช่วงตรุษจีนด้วยนะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนจีนนะคะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็อาจอยากจะให้ของขวัญกันกับคุณนะคะเป็นกิจการนะก็ มอบกิจการได้รับกิจการจากพ่อแม่หรืออย่างบางคนเป็นลูกน้องมานานทำงานกับเจ้าของร้านด้วยความจงรักภักดีนะแล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็อาจจะอยู่ในวัยสวแล้วเนาะก็อาจจะมอบนะหรืออนุญาตให้คุณเซ้งกิจการของเขาไปได้หรือถ้าคุณไม่เข้าข่ายเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เลยนะคะคุณอาจจะแบบได้รับโปรเจกต์ใหญ่จนขนาดที่ว่าคุณพอที่จะมีเงินนี่นะคะไปซื้อบ้านซื้อรถนะหรือทำอะไรแบบให้ตัวเองได้มาจากกิจการงานที่เราทำได้ดีนั่นเองนะเพราะว่าดาวศุกร์อะค่ะดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของการงานก็โคจรกุมลัคนาของเราด้วยนะคะในช่วงนี้ร่วมกันกับดาวอังคารอันนี้เป็นมหาอุดด้วยนะคู่มิตรที่ดีโคจรกุมกับเราอะค่ะทำอะไรมันก็จะรู้สึกว่าคล่องตัวไปหมดเลยนะบางคนอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่แล้วก็ได้แบบเป็นงานที่มี ความมั่นคงมากๆอาจจะทำกับบริษัทแบบนานาชาติหรือบริษัทที่มีชื่อเสียงมากอะจนเราแบบว่าเรื่องของการเงินอะคือมันอู้ฟู่มากๆในช่วงนี้นะเพราะว่าในช่องการเงินอะเราโคจรเข้าสัมพันธ์กันกับดาวคู่ธาตุดาวคู่สมพลเป็นช่วงที่เราอะหาประโยชน์นะได้จากคนรอบข้างนะได้จากเพื่อนฝูงก็เลยมองว่าเป็นช่วงดีมากๆเลยนะสำหรับคนมังกรนะใครคิดหวังสิ่งใดในช่วงเวลานี้อยากให้ตั้งใจลงมือแล้วลุยเลยนะคะรับรองว่าสำเร็จค่ะ เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งดีๆของคนมังกรในปีนี้ อันดับที่ 2 เรื่องสนุกสนุก ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเพิ่งจะย้ายจากช่องคำว่าพันธุเข้าสู่ภพใหม่นะคะ ก็คือปุตตะนั่นเองนะ แล้วก็โคจรมาเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย แถมโคจรร่วมกันกับดาวดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลข 6 เลข 1 เลข 4 นะคะ ก็มองว่ากลุ่มดาวในช่องของคำว่าปุตตะในเดือนพฤษภาคมอะค่ะมีเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ล้วนแต่เป็นกลุ่มดาวที่ดียกเว้นดาวมฤตยูนะคะ ส่วนดาวราหูดาวอังคารนะคะ ก็โคจรลอยสัมพันธ์ในช่องคำว่าสหัชชะ สหัชชะก็คือเรื่องของกลุ่มก้อนสังคม หรือเรื่องของการเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ มองว่าเดือนพฤษภาคมอะค่ะมันจะเป็นเดือนที่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นให้กันกับคุณนะ หรือมีเรื่องอะไรสนุกๆอะค่ะ สาเหตุนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภามันจะเป็นช่วงเดือนแรกอะค่ะที่ดาวพฤหัสเพิ่งจะโคจรย้ายจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง มันเหมือนมันจะมีแรง spark อะค่ะ เวลาที่ดาวย้ายเข้าหรือย้ายออกเนี่ย ส่วนมากมักจะให้อิทธิพลค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนั้นๆนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือเรื่องของคำว่าปุตตะ แถมในช่วงเวลานี้ค่ะ เดือนพฤษภาคม ในช่องปุตตะก็ดันมีดวงดาวมาลอยโคจรรวมกันอีกเป็นแพ็คเลยนะคะ ถึง 5 ดวงนะคะ ก็เลยมองว่าในเดือนนี้มันมีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเยอะนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เราเข้าไปเจอกับกลุ่มสังคมใหม่ๆนะคะ เช่นบางคนนะคะ ก็อาจจะ ไปเรียนก็ได้นะ ไปเรียนซัมเมอร์หรือว่าไป take course แบบต่างประเทศก็ได้ค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยค่ะท่านเป็นตัวแทนของเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือเรื่องของปัญญาอยู่แล้วนะคะ โคจรมารวมกันนะกับกลุ่มดาวที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่มาจากภพมรณะ ดาวพุธที่มาจากภพสุภะอันนี้ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของการเดินทางไกลหรือต่างประเทศนั่นเองนะคะ รวมถึงดาวพฤหัสก็มาจากคำว่านาด้วยนะคะ การเรียนการศึกษาต่างประเทศก็โดดเด่นถ้าเกิดใครฟังคลิปนะคะต้นปีลองดูซินะคะว่าเดือน พฤษภาคมนะคะเราอาจจะแบบวางแผนนะคะไปซัมเมอร์หรือไปเรียนคอร์สภาษาหรืออะไรไหมนะคะที่ต่างประเทศเผลอๆในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ไปรวมกลุ่มกับคนที่แบบเป็นพวก high-end ด้วยอะค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรสัมพันธ์กันกับดาวศุภเคราะห์หลายดวงเลข6เลข4เลข5รวมกันเนี่ยเรียกว่าดาวก๊กเศรษฐีนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่พอคุณไปเรียนคุณกลับมาคุณก็ได้ connection อะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะเพราะว่าดาวการงานก็จะโคจรกุมนะคะกับดาวพฤหัสด้วยเช่นกัน ในเดือนนี้ค่ะหรือหากว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียนต่อนะคะก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาที่คุณอาจจะมีโปรเจกต์โครงการหรือทำอะไรใหม่ๆอะค่ะบางทีอาจจะเป็นช่วงที่เราไป ดูงานต่างประเทศเพราะว่ามันเหมือนแบบเดือนนี้คุณจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวเยอะนะคะเพราะว่าดาวธาตุลมอะดาวคู่ธาตุลมเลข8เลข3เนี่ยโคจรอยู่ในช่องสาชะก็เป็นเรื่องของการเดินทางหรือกลุ่มสังคมใหม่ๆอยู่แล้วอะค่ะมันเหมือนแบบพอเราไปดูงานเราก็อาจจะได้เจอนักลงทุนกลุ่มคนที่มีศักยภาพเพราะอย่างดาวมฤตยูอะค่ะท่านเป็นดาวที่มีอิทธิพลเยอะมากนะคะเพราะว่าท่านโคจร1ช่องราศีใช้เวลาถึง7ปีก็คือเป็นช่วงที่เราเข้าไปพบกับใครที่แบบยิ่งใหญ่ นะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้แบบเดินทางไปดูงานในสถานที่ที่ปกติคนเข้าไปถึงยากเงี้ยอาจจะเป็นแบบโหโรงงานหรือบริษัทไฮเอ็นหรือมีโอกาสได้เข้าไปพบกับบุคคลที่เป็นแบบตัวอย่างของแบบอุตสาหกรรมที่คุณแบบกำลังเข้าไปแถบอะไรเงี้ยที่เป็นแบบคนที่มีคนชื่นชมมากเป็นผู้มีชื่อเสียงนะคะก็มองว่าเดินทางไปดูงานในช่วงเวลานี้ก็โดดเด่นมากเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าคุณนะคะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะไปไหน กับครอบครัวก็ได้นะคะเพราะว่าดาวคำว่าพันธุอะค่ะก็คือดาวอังคารเนี่ยโคจรร่วมกันกับดาวราหูนะเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะก็คือมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบภายในบ้านหรือภายในครอบครัวของเรานะไปสู่จิตสู่จุดใหม่ๆสิ่งสนุกๆนั่นเองนะการเดินทางก็จะเดินทางเป็นแบบเหมือนแบบ Family Trip เลยอะที่แบบมาทั้งแบบตระกูลใหญ่เลยนะคะมันเป็นการเดินทางแบบเยอะมากๆนะกลุ่มก้อนใหญ่แล้วก็เดินทางไปก็อาจจะเป็นไม่ได้ว่าไป Family Trip แล้วก็อาจจะไปดูซิว่าสถานที่แบบ เรียนหรือที่ศึกษาของลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะไปเรียนที่ไหนแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวด้วยแล้วก็ มองว่าในเดือนนี้การเงินของคุณก็โดดเด่นนะคะเพราะว่าดาวเกตโคจรอยู่ในช่องของการเงินร่วมกันกับดาวตัวคุณนะคะก็เลยมองว่านะคะการเงินเนี่ยมันเหมือนมีอะไรแบบบางอย่างมาช่วยเสกนะคะให้มันได้มาแบบเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะเราก็เลยสามารถที่จะไปทำเรื่องอะไรสนุกๆได้ในช่วงเวลานี้ค่ะก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยขอให้มีแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆที่คุณตั้งใจไว้นะคะในเดือนพฤษภานี้ค่ะ เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งดีๆของคนมังกรในปีนี้ อันดับที่ 3 คลั่งรัก ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะดังรูปดวงตัวอย่างนะคะคุณจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีดาว 6 1 4 พระศุกร์พระพุธพระอาทิตย์โคจรเล็งลัคนาของคุณคะต้องบอกว่าจุดที่น่าสนใจก็คือพระศุกร์กับพระพุธเนี่ยค่ะอันนี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำแล้วโคจรร่วมกันอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำอันนี้เรียกว่าอสิติธาตุชั้นหนึ่งคือเท่าที่ตรวจกลับไปอะค่ะกว่าที่ดาวสองดวงนี้จะโคจรมาสัมพันธ์กันน่ะเมื่อครั้งสุดท้ายก็ประมาณปี62เท่ากับว่า5ปีผ่านมาค่ะเพิ่งจะได้มีโอกาสโคจรมาสัมพันธ์กันในช่วงเวลานี้ซึ่งดาวศุกร์ดาวพุธจริงๆตามหลักโหราศาสตร์อะค่ะมันจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิเลสกามกำหนัดนะเพราะว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารมันเป็นเรื่องของแบบความรักความเสน่หาความปรารถนาความอยากความต้องการมาเล็งหน้าลัคนาของเรานะก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกแบบอยากทำอะไรแบบสนุกสนุกอยากทำอะไรที่มันแบบมีความสุขซึ่งสิ่งนั้นนะคุณก็อาจจะทำกับคนรักของคุณก็ได้นะคะเช่นเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันมีสิ่งดีๆอะไรหลายๆอย่างเข้ามาหาเราเราก็อยากจะ ไปทำอะไรที่แบบว่าเป็นแบบชีวิตคู่หรือมีความสุขบ้างบางทีอาจจะเป็นการฮันนีมูนรอบ2นะคะหรือคุณอาจจะมี ความรักใหม่ก็ได้นะคะก็จะเป็นช่วงที่เราแบบรู้สึกอยากเปย์อ่ะคือเราอยากทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าของเราอะค่ะเขามีความสุขให้ได้มากที่สุดนะคะซึ่งก็มองว่าตัวเขาเนี่ยก็อาจจะแบบมีความปรารถนาอะไรหลายๆอย่างนะอยากจะกินดีอยู่ดีอยู่หรูท่องเที่ยวหรือทำอะไรแบบที่มัน happy นะคะแล้วก็คุณก็จะเป็นคนที่แบบไปช่วยเขาอะเพราะว่าตัวเราจะมีดาวเกตนะเกตเนี่ยอยู่ตรงไหนก็จะช่วยตรงนั้นนะคะก็คือช่วยนะคะในสิ่งที่คนรอบข้างอะปรารถนานะเขาอยากจะแบบนอน5ดาวเขาอยากจะไปกินแบบแพงมากล่องเรือยอชหรือว่าแบบไปทริปแบบต่างประเทศยุโรปหลายๆวันอย่างเงี้ยคุณก็แบบเปย์เต็มที่มองว่าช่วงเดือนนี้การเงินของคุณก็จะ สัมพันธ์กันกับดาวคู่ศัตรูนะคะดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยเป็นแสงเหมือนกันนะคะก็แสดงว่าเป็นช่วงที่เราก็จะเปย์ค่อนข้างเยอะนะเพื่อจะทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกมันมีความสุขนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคู่มันก็จะกลายเป็นว่าเรานะคะเราอยากทำอะไรที่มันมีความสุขนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิเลสอย่างดาวศุกร์อย่างเงี้ยส่วนมากก็อยากสวยอยากรวยใช่ไหมคะอยากดีอยู่ดีดาวอันนี้คือดาวศุกร์อยากมีเสื้อผ้าดีๆเสื้อผ้าหน้าผมหรือแบบอยากเป็นคนสวยคนหล่ออ่ะก็จะเป็นไปได้นะคะที่คนมังกรอ่ะอาจจะเดินทางไปทำศัลยกรรมก็ได้นะช่วงเนี้ยไปแบบโบท็อกปรับหน้าพร้อมเดินทางท่องเที่ยวเผลอๆคุณอาจจะแบบว่าชวนคนข้างๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในช่องสหัสช้าค่ะก็มีดาวราหูเป็นเรื่องของดาวธาตุลมนะคะก็แบบชวนกันคนนั้นคนนี้ไปทำอะไรสนุกๆกันที่เกาหลีแล้วก็แวะอัพหน้าด้วยนะจะได้แบบว่ากินหรูอยู่ดีหรือเราอาจจะไปกับแฟนแล้วไปทำด้วยกันก็ได้หากเรื่องความสวยงามไม่ใช่ความสุขของคุณความสุขของคุณก็คือเรื่องของกินดีอยู่ดีหรือซื้อเสื้อผ้าสวยๆซื้อเครื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่คุณจะ ทำตามใจตัวเองเอางี้ละกันนะจนแบบบางทีเขาเรียกว่ามันอาจจะแบบมากเกินไปก็ได้นะเพราะว่าน้ำไงคะดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำอ่ะเหมือนเราอยู่แบบกลางแม่น้ำใหญ่อ่ะมันชุ่มชื่นฉ่ำหัวใจอะไรที่เรามันทำแล้วแบบมีความสุขนะคะกินแล้วแบบฟินมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือดูหรือเที่ยวหรือทำอะไรก็ตามที่มันแบบทำให้เราแบบยิ้มได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำแบบนั้นส่วนเลข6เลข1เลข4มันเป็นคู่ดาวกึ่งแบบว่าเป็นเชิงแบบประชาสัมพันธ์เพราะว่าอาทิตย์คือหน้าที่นะคะบางทีเรามีดาวธาตุน้ำแปลว่าสุขสมใจก็จริงแต่เราก็ยังมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่เราจะต้องทำด้วยเหมือนกันนะก็เป็นไปได้ค่ะว่าบางคนก็อาจจะเป็น brand ambassador นะหรือเป็น ฝ่ายแบบประชาสัมพันธ์ก็ได้นะเป็นแบบตัวตั้งตัวตีสมมติว่าคุณเป็น organizer จัดคนจัดทริปนะไปเที่ยวที่สวยๆที่ดีๆหรือเป็นคนแบบว่าตัวตั้งตัวตีไปทำศัลยกรรมต้องเป็นบริษัทฉันแล้วฉันก็พาทุกคนไปแล้วฉันก็อัพหน้าฉันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะแบบเป็นการไปออกอีเวนต์คู่กันกับคู่รักของคุณก็ได้นะอย่างบางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยเพราะดาวเกตที่กุมลัคนามันเป็นเรื่องของ โลกออนไลน์อยู่แล้วค่ะซึ่งกว่าดาวเกตจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะใช้เวลา2ปีนะกว่าจะมากุมลัคนาของคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของต่างประเทศเรื่องของแบบ นวัตกรรมเทคโนโลยีหรือโลกออนไลน์อย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะเป็นไปได้ว่าชวนกับคู่เรานะไปแบบว่าเดินทางแล้วก็ถ่ายแบบลง vlog ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปโปรโมทแบรนด์โปรโมทสินค้าให้กับคนอื่นแล้วเราก็แบบกินหรูอยู่ดีไปด้วยนะก็จะเป็นช่วงที่มีความสุขอะค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะทีนี้มีความสุขก็ต้องระวังเงินในกระเป๋าของคุณด้วยนะเพราะว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวกำลังจะเดินถอยหลังเป็นครั้งแรกค่ะอย่าลืมกดเข้าไปดูนะคะ3สิ่งวุ่นๆของคุณในปีนี้ในคลิปหน้าด้วยนะคะจะแปะคลิปไว้ที่ตอนจบนะคะก็ขอให้คุณมังกรโชคดีในปี 2024 ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3สิ่งดีๆในปีนี้ของคุณมังกรนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงปี 2567 หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ค่ะ